พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 15 กฎหมายเกี่ยวกับปีสะบาโต เมื่อครบทุก7 ปี ท่านจงมีการปลดปล่อย ให้ทำการปลดปล่อยดังนี้ เจ้าหนี้ทุกคนจงยกหนี้ให้เพื่อนบ้านของตน ห้ามบีบบังคับเอาคืนจากเพื่อนบ้าน หรือพี่น้องของตน เพราะว่าได้ประกาศการปลดปล่อยของพระยาเวห์แล้ว ท่านจะทวงจากคนต่างชาติคืนได้ แต่ถ้าท่านมีของสิ่งใดซึ่งอยู่กับพี่น้องก็ให้หลุดไป เพื่อจะไม่มีคนยากจนท่ามกลางท่าน เพราะพระยาเวห์จะทรงอวยพรท่านอย่างมากมายในแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ประทานแก่ท่านเป็นมรดกให้ยึดครองนั้น ถ้าท่านเพียงแต่ตั้งใจจะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งสิ้น ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรท่านดังที่พระองค์ทรงสัญญาต่อท่านนั้น ท่านจะให้หลายประชาชาติยืม แต่ท่านจะไม่ต้องขอยืมเลย ท่านจะปกครองเหนือชนชาติมากมาย แต่พวกเขาจะไม่ปกครองเหนือท่าน ถ้าท่ามกลางท่านมีคนจนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นพี่น้องของท่านอยู่ในเมืองใดๆ ในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน ท่านอย่ามีใจแข็ง อย่าหดมือของท่านไว้เสียจากพี่น้องของท่านที่ยากจนนั้น แต่ท่านจงยื่นมือของท่านให้เขา และให้เขายืมจนพอแก่ความต้องการของเขาที่เขาขาดอยู่นั้น จงระวังให้ดีเกรงว่าจะมีการคิดร้ายในใจของท่านว่า ปีที่7 ปีที่จะต้องปลดปล่อยมาถึงแล้ว และท่านก็มองพี่น้องยากจนของท่านในแง่ร้าย ท่านจึงไม่ยอมให้อะไรเขาเลย และเขาจะฟ้องร้องท่านต่อพระยาเวห์ บาปก็จะตกแก่ท่าน ท่านจงให้เขาด้วยเต็มใจ และเมื่อให้เขาแล้วอย่ามีจิตคิดเสียดาย ในกรณีนี้พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรแก่ท่านในกิจการทั้งสิ้นของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใด เพราะว่าคนจนจะไม่หมดไปจากแผ่นดิน เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงบัญชาท่านว่า ท่านต้องยื่นมือให้อย่างใจกว้าง ต่อพี่น้องของท่าน คือต่อคนขัดสน คนยากจน ซึ่งอยู่ในแผ่นดินของท่าน ถ้าพี่น้องของท่านซึ่งเป็นคนฮิบรู ไม่ว่าชายหรือหญิงถูกขายไว้กับท่าน จงให้ปรนนิบัติท่าน6 ปี เมื่อถึงปีที่7 ท่านจงปล่อยเขาเป็นอิสระพ้นจากท่านไป และเมื่อท่านปล่อยเขาเป็นอิสระไปจากท่าน ท่านอย่าปล่อยเขาไปมือเปล่า ท่านจงมีใจกว้างขวางจัดของให้เขา เป็นของจากฝูงแพะแกะของท่าน จากลานนวดข้าวของท่าน และจากบ่อย่ำองุ่นของท่าน ท่านจงให้เขาตามที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงอวยพรแก่ท่าน ท่านจงจำไว้ว่าท่านเคยเป็นทาสในแผ่นดินอียิปต์ และพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงไถ่ท่านไว้ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงบัญชาเรื่องนี้แก่ท่านในวันนี้ แต่ถ้าทาสนั้นจะกล่าวกับท่านว่า ข้าพเจ้าจะไม่ไปจากท่าน เพราะเขารักท่านและครอบครัวของท่าน เพราะเขามีความสุขเมื่ออยู่กับท่าน จงเอาเหล็กแทงใบหูของเขาให้ทะลุไปติดกับประตู และเขาจะเป็นทาสของท่านตลอดไป ท่านจงทำเช่นนี้แก่ทาสหญิงด้วย เมื่อท่านปล่อยเขาให้เป็นอิสระนั้น ท่านอย่ารู้สึกหนักใจ เพราะเขาได้รับใช้ท่านมา6 ปี ด้วยแรงงาน2 เท่าของค่าแรงของลูกจ้าง และพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรแก่ท่าน ในทุกสิ่งที่ท่านได้ทำนั้น สัตว์หัวปีจากฝูง สัตว์ตัวผู้หัวปีซึ่งเกิดในฝูงโค หรือฝูงแพะแกะของท่านนั้น ท่านจงถวายไว้ให้บริสุทธิ์แด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ท่านห้ามใช้โคหัวปีทำงาน หรือตัดขนจากแกะหัวปี ท่านและครอบครัวของท่านจงรับประทานสัตว์หัวปีนั้น เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทุกๆปี ในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้นั้น แต่ถ้าสัตว์นั้นมีตำหนิใดๆ คือขาเกหรือตาบอด หรือมีตำหนิร้ายแรงอย่างใด ห้ามถวายบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ท่านจงรับประทานสัตว์นั้นภายในเมืองของท่าน คนมลทินและคนสะอาดก็รับประทานได้เช่นเดียวกัน เหมือนเป็นละมั่งหรือกวาง เพียงแต่ห้ามรับประทานเลือดของมันเท่านั้น ท่านจงเทลงบนดินเหมือนเทน้ำ